สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Dragon Ball Legends นะครับกับตัวใหม่ อีกหนึ่งตัวที่จะติด meta แน่นอนนะครับนั่นก็คือตัวแท้งตัวใหม่นะ Mega Cooler ระดับ LF นะครับแล้วก็ พ่อของเขานะ King Cold อ่ะ มาดูตัวในตู้กันหน่อยนี่นะครับ art ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะ Metal Cooler นะครับมีตายเกิดด้วย ตัวละครตัวแรกที่มี3ชีวิตนะเพราะว่ามันตายเกิดได้2รอบเลือด 100% แล้วเป็นตัวแท้ง คุณคิดดูว่ามัน จะถึกขนาดไหน แล้วถ้าคุณเอาไปเล่นกับ ฟิสเซอร์ UL นี่ผมว่ามันน่าจะมันมาก หรือเอาไปเล่นกับ โกคูอัลตร้าไซย่าเนี่ย มันจะมี4ชีวิตเลยนะเว้ย <laughs> โอ้โห คือตายเกิดกันมันนะครับอ่ะ ก็ หวังว่ามันจะออกง่ายเหมือนตอน เคปล่านะเคปล่านี่แบบผมเปิดนี่ โบลี่กับเบจิโต้ชนหมัดกระจกแตกครับ <laughs> ออก แต่ตัวนี้นี่ไม่แน่ใจจะดวงดีเหมือนอย่างนั้นหรือเปล่านะครับมาดูข้างตู้ โกคูแบล็กนะครับโบลี่ เซลก็น่าจะเป็นตัวโกงทั้งหมดนั่นแหละคูลเลอร์เดี๋ยวตัวนี้จะได้ ECA เอ้ยไม่ใช่เซนไคพูดผิด ECA มันของด็อกคัน อันนี้มันต้องเซนไคนะครับ ผมน่าจะ14ดาวแล้วมั้งตัวนี้ แล้วก็เซล perfect นะครับอ่ะฟีเซอร์ตัวเก่า full power แล้วก็นี่ฮะ คิงโค SP ข้างตู้นะครับคิงโคตัวแรกของเกมนะ โอเค มา rate การออก 0.5 นะครับ LF หน้าตู้ cooler สีม่วงไม่ใช่ cooler สีม่วง 0.250 นะสำหรับ LF ข้างตู้ Sparking King Co 1% นะครับ Sparking อื่นๆ 0.5 โอเค step ก็น่าจะเหมือนตู้ทั่วไปแหละมั้ง1 300 2 500 3 700 4 1,000 5 1,000 6 ฟรีโอเคเหมือนตู้ทั่วไปแหละ นะครับ อ่ะ ไอพวกตู้ครบ7ปีก็ไปหมดแล้วเนาะ ตู้พวก เบจิต้าพวกโกคูบัตไคโออะไรก็ไปหมดแล้วอ่ะโอเคมา ลุยกันเลยดีกว่า นะผมมีอยู่ 10,777 เพชรนะครับถ้าเปิดน่าจะได้ประมาณ3 rotation มั้งแต่ก็อยากให้มันออก ไวๆอ่ะเนาะ เปิดได้3ดาวออกก่อนผมก็ปลื้มแล้วแต่ถ้าเอาแบบเล่นมันๆก็6ดาวนั่นแหละนะครับอ่ะมา300แรกไปเลยดีกว่า ไป อู้มันเงียบเงี้ย มันเงียบจังเลย ไม่เงียบจังเลย ไม่น่ามีอะไรผมข้ามเลยเนาะ เปิดออกตั้งแต่300แรกมันก็จะ ดวงดีเกินนะครับ500ละป่ะ โอ้3 พอร์ต แอนิเมชันเซลแม็กมา ผมยังไม่เคยได้นะเซลแม็กเอ้าสีแดง เสมอว่ะ มันไม่น่ามีอะไรหรอกครับเนาะไอ้รอบ300 500 700เนี่ย ยากที่มันจะออกนะครับ
何を。
ต้องคนแบบดวงดีจริงๆอ่ะ แต่ตัวนี้ผมอยากได้มากเลยว่ะคือผมได้เล่นแน่นอน ถ้าผมได้มาเพราะผมมีทีมเล่นแน่นอน นะครับแต่ตอนเคปล่าผมได้มาเนี่ยตัวนี้ผมได้มาผมก็ไม่ได้เอาไปเล่นเพราะผมไม่มีทีมเล่น แต่ตัวเนี้ยได้มาเนี่ยผมมั่นใจผมมีทีมเล่น ผมเลยอยากได้ มา ได้มานี่ผมเอาไปเล่น PVP แน่นอนอ่ะทีมฟิเซอร์เนี่ย มา อยากได้จัดๆแต่เกมนี้ไอตัวไหนที่แบบอยากได้จัดๆผมจะเปิดไม่ค่อยออกนะนี่มาเติมก่อนเลย ไอตัวไหนที่แบบผมมีทีมเล่นน่ะ ผมมีทีมเล่นของครบอะไรเงี้ยแม่งไม่ค่อยออกให้หรอก ต้องเปิดนอกรอบ หวังว่าจะเปิดตอนอัดคลิปออกบ้างนะ เปิดตอนอัดคลิปออกบ้างเฮ้อะ เปิดออกนอกรอบนี่ มันก็ดีแหละใช่ไหมมันก็คือมันก็ถือว่าออกอะแต่อยากได้แบบ อยากได้ตอนอัดคลิปมั่ง1,000แล้ว1,000เนี่ยแหละของจริงเอา มา โกคูกับ โกลเด้นฟิเซอร์โกคูบู เบจิต้ามาช่วยหน่อยเว้ย ดันให้แพ้ โอ้ชนะเฉย กะให้ดันแพ้แล้วเบมาช่วยอย่างเงี้ย
愛の
โอ้มีแล้วอ่ะ โอ้โหตัวเมื่อกี้เลย ลูกน้องไอ้เทอร์เลสนะครับ ไหน โกคูบูมีแล้ว นี่ไงโกลเด้นฟิเซอร์ โกคูบูกับโกลเด้นฟิเซอร์โอ้โหนี่ก็มีแล้วเนี่ย ไม่มี feature เลยเหรอ Fake Out หน่อยมา หมดแล้ว ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ step 6เอ้ย5ใช่ป่ะ5 step 5ครับ6มันฟรี แล้วลงมา pot เดียวทุกคน เฮ้ย pot เดียวได้ไงอ่ะเพื่อน ลุง โบลี่ไม่มา เบบูมา เบบูไม่บูอ่ะ เบบ้ากล้ามว่ะ ถ้าเป็นเบบูนี่พอได้ลุ้นเลยอ่ะ ถ้าเป็นเบบูนี่แบบ ออกหน้าตู้แน่นอนแล้วค่อยมาลุ้นว่าจะเป็น cooler หรือคิงโคนะเมื่อกี้ ไหน Sparking Legend Limited ยังไม่ออกสักตัวเลยเนี่ย โอ้โห เกินไปแล้วเฮ้ยเมื่อกี้ ไม่ใช่ เฮ้ยมันจะเกินไปเปล่าเพื่อน เกินไปหรือเปล่าเนี่ยมึง เปลี่ยนปกแป๊บ เอาคูริลินมา รอบฟรีไป
おめえはオラに勝てねえ。
โอ้เมฆสีทอง เมฆสีทอง โบลี่โบลี่ เซลแม็กเซลแม็ก เซลแม็กมา
オラの
ไม่เคยได้นะผมอะ เซลแม็กอะ ยังไม่เคยได้นะ เซลแม็กเนี่ยยังไม่เคยได้เลยน่าจะได้ยากมากอะ ผมมีแล้วเพื่อน โอ้โหตัวมันเก่ากึกจังเลยวะ ไอ้ห่าตัวแบบ ปี2ปีแรกทั้งเลยเนี่ยมาเนี่ยมีแล้ว มันตั้งแต่ขึ้นสคริปต์แล้วเมื่อกี้โอ้โหเซลเก่ากึกอีกแล้ว คือมึงต้องเซ็นใครอีกรอบนึงอะถึงจะเก่งอะ ไอเซลอะ กี่ดาวแล้วผม4ดาวบวก เดี๋ยวผมออกจากเกมแล้วเข้าใหม่นะครับแป๊บนึง มา ให้เกมมันรีหน่อยเถอะวะ มันจะเกินไปแล้วมันจะเกินไปแล้ว ออก LF มาก็หูยแบบไม่ได้เล่นอ่ะกูไม่ได้เล่นแล้วว่าเซลอะ คิงโคมาก่อนก็ได้มา
おめえはオラに勝てねえ。
คิงโคก่อน ก็ได้คิงโคก่อนก็ได้ จะเกลือเกิน โบลี่ไม่ใช่ดิบาดักบาดัก เมื่อกี้จะพูดว่าบาดัก
オラの全力だ。
เซลแม็ก แพ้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 
やべ。
เบจิต้าบู
何をしているカカロット。
บูไม่บูเว้ย
ベジータ。
ข้ามดิ อะไรวะ700แล้ว
オラが相手だ。これがスーパーサイヤ人だ。
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
オラの全力だ。カメハメ。オラの勝ちだ。
นั่นไงกูว่าแล้วเอ้ย LF ออกเป็นโบลี่ โอ้โหแล้วมันไม่เป็นตัวใหม่ไปเลย โบลี่ตัวนี้มันต้องรอเซ็นใครแล้วทุกคนดินะไม่เพิ่งออกมา เฮ้ยมาหน่อย คูลเลอร์ ไอตัวที่แบบผมมีทีมเล่นนี่มันออกให้กูยากเหลือเกินเนาะ ไอตัวที่กูไม่มีทีมเล่นในเคปล่าเนี่ยชนหมัดกระจกแตก สุดยอด <laughs> อ่ะมาครับ1,000เอ้ย อะไรวะ มันจะ ใจร้ายเกินไปแล้ว โอ้โห โกคูมึงก็เก่งเหลือเกินเนาะLF ออกกี่ตัวละ2ตัวนะครับ อันนี้มีแล้วเนี่ย คูลเลอร์ไม่ใช่ร่างนี้สิ มีแล้วอีกแล้วสคริปต์ขึ้น ไม่ใช่ร่างนี้คนละตัว คือถ้าสคริปต์ขึ้นเนี่ยจบแล้ว <laughs> ผมไม่ได้ปิดสคริปต์ไว้ไงคือถ้ามันขึ้นนี่คือจบเลยนะ มา โอ้โห เกิน ไปทีครับไป come on เซลแม็ก come on ทั้งโยนดาบก็ได้ come on เฮ้ยทั้งโยนดาบไม่น่าได้แล้วแหละ อะไรวะเนี่ย โบลี่ เหลืออีก ลูกสุดท้ายนะครับ ผมค่อยไปต่อนอกรอบอีกแล้วเหรอเนี่ย กูก็บ่นอยู่ว่ากูไม่อยากเปิดออกนอกรอบ เปิดออกมันก็ดีแหละแต่แบบอยากเปิดได้ในคลิปอ่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่านอกรอบจะเปิดออกหรือเปล่าด้วย คามอน เซ็งว่ะทุกคน มีแล้วเนี่ย มันได้ตัวเก่ากึกทั้งนั้นเลยว่ะคิงโคมันยังไม่โผล่เลยเว้ย เอาจริงนะ ไอ้เหี้ยคิงโคอ่ะ อยู่ไหนก่อน คิงโคก็อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ไปครับ มาสู้ๆ ดราก้อนบอลการันตี feature ใช่ไหมดราก้อนบอลเนี่ยคือการันตี feature แล้วล่ะ บาดักไม่มา ทัวร์โลกครั้งแรก โอ้โหอะไรวะ ใช่ปะดราก้อนบอลมันน่าจะ การันตี feature ดิถ้าผมจำไม่ผิด ปิดสคริปต์ไปด้วย ปิดสคริปต์ไปด้วย มาปิดสคริปต์ไป จะได้ลุ้นๆกันหน่อย โอ้โหเธอเลสปิดทำไมวะเนี่ย <laughs> ดราก้อนบอลมันการันตีฟีเจอร์ไม่ใช่เหรอวะผมจำผิดเหรอไม่ใช่เหรอ เอ้ย เซ็งโว้ย
オラが相手だ。
ไปอย่างไวอะ 2,000 สุดท้ายครับ
おめえはオラに勝てねえ。
เถาไปไปหูยานจากงยานจากโก้ไม่มาเลย มาเถาไปไป มาดักออก
行くぞ。
โบลี่ โบลี่
オラの勝ちだ。
เก่งแล้วโกคูมึงเก่งอีกแล้ว เก่งจริงๆเก่งเหลือเกิน มีแล้ว
みんな行けよ。
เออ โอ้โห ไม่ได้จริงดิ <laughs> อุ้ย
ぶっ殺された。
อะไรวะเนี่ย เออ ไป รอบ5
おめえを
3ลูปยังไม่มามันก็ไม่น่าใช่แล้วมั้ง เมฆสีทองเมื่อกี้3ลูปต้องมาแล้ว
行くぞ。
โอ้โหไม่มีแผลเผาลุงเลยเนาะ โบลี่ไม่ออกด้วย เก่งอีกแล้วโอ้โหดันชนะอีกแล้วไอ้ดันชนะเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะ อยากให้มันแพ้ว่ะแบบ จะได้ลุ้นไง ลุ้นแบบเป็นวิทย์มาช่วยอะไรเงี้ยเป็นป๋าเบอะไรเงี้ย เลเจน โอ้แต่ตัวสคริปต์ขึ้นนี่ มีแล้ว โอ้โห รอเซนใครอะมึงอะเล่นไม่ได้แล้ว โอ้โห2ตัวแต่มีแล้วหมดเลย โอ้ แม่งมาแต่ข้างตู้ให้กูเนี่ย LF มาเยอะแยะวะ ไอ้พวกดาวตันๆเนี่ยมาเยอะเลยก่อนนั้นนี่ก็มีแล้วเนี่ย
本気だ。
โอ้โห cooler ผมกี่ดาวแล้วอะ cooler ผม14ดาวแดงแล้วมั้งใช่ไหม เออผมตันไปนานแล้ว cooler อะ
おめえはオラに勝てねえ。
รอบฟรีครับ เซ็งจัดเลยเดี๋ยวผมจะเก็บเพชรต่อนะครับ เปิดรอบ
オラの全力だ。
เปิดอีกรอบนึงอะนอกรอบ ถ้ามันไม่ได้นะ เบบูนะเว้ย
何をしているカカロット。
อือหือ
キューベジータ。
ไม่เป็นเบบูอะ แม่งโคตรจะเกลือ คิงโคไม่ยังไม่ออกเลยอ่ะ จะอะไรเยอะวะ ชินเลส คิงโคไปไหนก่อน อ่ะเปิดไปเลย ว่าเดี๋ยวผมเก็บต่ออยู่แล้วเพชรเนี่ย
めえはオラに勝てねえ。
เฮ้ยยานจากโก้ ยานจากโก้ นันตีฟีเจอร์หรือเปล่า ยานจากโก้เนี่ย
オラの全力だ。オラの勝ちだ。
ยานจากโก้ยังไง
バカ
ยานจากโก้
くたばりな。
ยานจากโก้ มาเพื่อ ยานจากโก้มาเพื่อ เอ้ย ตั๋ว2ใบครับมา อ๋อได้3ตั๋วเลยเหรออันนี้ใช่ไหมเนี่ย3ตั๋ว อันนี้2ตั๋วใช่ไหมนี่3ตั๋ว มา3ตั๋วนี่ อันนี้มันจะ 5% เนาะ 5% ออกไปเถอะ 5% เนี่ย
おめえはオラに勝てねえ。
สุดท้ายละ
行くぞ。
ฮ่าถ้าสคริปต์ขึ้นก็จบอะครับ จบ
今度の俺は
ใบต่อไป อ่ะ
おめえはオラに勝てねえ。
นี่ดีกว่าลุ้นมาสุดท้ายดีกว่ามา ไป ไอเกมเฮี้ยนี่มันเกลือจริงๆนะเว้ย มันเกลืออะไรขนาดนี้โอ้ย ให้ตายเถอะก็ประมาณนี้นะครับมึง ไม่ได้แม้แต่คิงโคอ่ะ เกินไปเปล่า แต่เกมนี้ผมสังเกตทีไรนะ เฉพาะ ID ผมนะเว้ย ถ้าแม่งเปิดแบบ วันที่ตู้มันมาแม่งจะไม่ออกส่วนใหญ่เลยนะส่วนใหญ่เลยจะไม่ออกแต่ถ้าเปิดแบบ อีกสักวันสองวันน่ะให้ตู้มันออกมาสักพักก่อนน่ะแล้วเข้าไปเปิดอ่ะมันจะได้เว้ย เหมือนไอ้3ตัวเนี้ย <laughs> เหมือนไอ้3ตัวเนี้ย ผมก็เปิดได้รอบหลังเหมือนกัน ผมถึงบอกว่าผมได้นอกรอบบ่อย ผมเป็นเพราะอย่างนี้แหละ นะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรเว้ย ก็ เดี๋ยวผมจะเปิดอีกลูปนึงแหละแต่เป็นนอกรอบนะครับให้มันครบถึงรอบฟรี แล้วก็ เดือนหน้าเนี่ย มันจะมีตู้ที่แบบ มีตัว support นะตัว support ก็คือเป็นตัวแบบรูปแบบใหม่ของเกมเนาะตัว support ก็คือเป็นเดนเด้นะครับ เป็นตัวแรก ความสามารถก็คือฮิวเลือด นะ ซึ่งตัวละครตัวนี้จะอยู่ในตู้กาชาของทุกตู้ยกเว้นตู้ ultra นะครับ แต่จะมาในเดือนหน้านะครับ ก็เตรียมเพชรกันให้พร้อมเพราะว่า ถ้าใครไม่มีไอตัว support เนี่ย ผมว่า PVP อ่ะจะเสียเปรียบแน่นอนนะ เป็นตัวที่ น่าจะต้องมีทุกคนก่อนนะครับ ก็เตรียมเพชรกันให้พร้อม นะครับ ก็โอเคประมาณนี้แหละคลิปนี้ ใครเปิดออกไม่ออกยังไงคอมเมนต์ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจให้เนาะ ผมอยากเล่นมากเลย cooler ตัวเนี้ย เดี๋ยวเจอกัน นอกรอบ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปแล้วจ้า